ประเด็นต้องแยกนะครับในเรื่องของกรณีเมื่อกี้คำถามว่าให้นายจ้างให้ลาออกกระทันหันเนาะถ้าเราลาออกมันคือเป็นความประสงค์ของลูกจ้างที่จะลาออกนะครับการที่นายจ้างบอกว่าให้ลูกจ้างลาออกถ้าเราจะลาออกเราก็ลาแต่ถ้าเราไม่ลาออกเราก็ยังต้องไปทำงานตามปกติแต่ในกรณีที่เราลาออกโดยเขียนใบลาออกเองเป็นความประสงค์หรือความสมัครใจของเรามันก็สิ้นสุดการเป็นลูกจ้างนายจ้างเมื่อการลาออกสิ้นสุดนะครับสิทธิตามกฎหมายก็ไม่มีครับค่าจ้างวันสุดท้ายเท่านั้นเองที่จะได้รับนะครับในกรณีของประกันสังคมนะครับก็ถ้าเราไม่ได้ขึ้นประกันสังคมมันก็ไม่มีสิทธิ์อะไรประกันสังคมอยู่แล้วนะครับในกรณีที่นายจ้างไม่ขึ้นก็อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายประกันสังคมนะครับก็ต้องลองไปคุยหรือไปแจ้งทางประกันสังคมดูนะครับว่าทางประกันสังคมจะช่วยเหลืออะไรได้หรือไม่